งู เนี่ยมันเป็นงู เราเรียกว่างูก้นขบนะครับ แต่บางคนเหมือนกับมันคล้ายๆกับงูปี่แก้วประมาณเนี้ยไอ้ที่มันวีดวีดวีดกลางคืน ก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นไอ้พวกงูประเภทนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ดู หาดูข้อมูลเขาบอกว่างูพวกนี้มันไม่สามารถส่งเสียงได้ เนี่ยแต่มันจะมีเยอะอยู่ในสวนหลังบ้านแล้วก็ อย่างที่เคย ถ่ายคลิปให้ดูครับว่ามันเข้ามา กิน ไข่ไก่ที่อยู่ในล้าวอะครับ เนี่ยเช้านี้จะออกไปทำงาน ก็ ดี มันอยู่ตรงทางเดินครับ จะเหยียบอยู่แล้วนะครับ ก็พังงะกระโดดข้ามมัน เกือบไป เกือบเหยียบมัน คือถ้าตามข้อมูลมันเป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับ แต่ถ้ามันกัดมันก็คงไม่ดีครับ ลองเขี่ยๆดู จะไปแล้ว มันเข้ามาอยู่แถวบ้าน อันนี้มันใกล้ มันอยู่ในบริเวณโรงจอดรถกับเล้าไก่นะครับ เนี่ยวันก่อนมันก็มี ไข่ไก่ที่ไม่ฟักครับ แล้วเราก็มาวาง กองเอาไว้ครับ แล้วพอผ่านไปสองคืน ไข่ไก่พวกนั้นมันก็ มีร่องรอยถูกเจาะกินนะครับ เนี่ยคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับที่งูพวกนี้เข้ามาเจาะกินตามที่ ที่เคยถ่ายให้ในคลิปครับ น่าจะเลื้อยเข้าไปอยู่ใต้นี้แล้ว ตัวนี้ก็ เนี่ยถ้าดูตามความยาวมันก็น่าจะยาวสัก เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเซนได้นะครับ ถ้าดูจากขนาดตัวมันตอนนี้ เนี่ยจะเจอบ่อยครับ คือถ้ามันไม่ ไม่เข้ามากินไข่ก็คงไม่ไม่จัดการมันนะครับ เข้าไปซุกใต้นี้แล้ว เจอทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเขื่องครับ เจอบ่อย อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าก็ยังเป็น ข้อสันนิษฐานนะครับว่าเสียงร้องวีดวีดนะครับ ที่เคยถ่ายคลิปให้ ในในหลายๆคลิป มันอาจจะเป็นเสียงไอ้งูพวกนี้หรือเปล่านะครับ